สวัสดี
วันนี้
กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
จะทำน้ำสมุนไพรอ่ะ
อ๋อขอดูได้ไหม
ได้มาดิ
ทำไมถึงเปลี่ยนสีล่ะ
เพราะมะนาวเป็นกรดส่วนอัญชันเป็น indicator
ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละ
จะอธิบายง่ายๆนะครับในอัญชันมีสารเอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารที่ให้ สีแดงและสีน้ำเงินมีคุณสมบัติเป็น indicator ซึ่งมะนาว มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนค่า pH บวกให้กลายเป็น pH ลบได้ที่มีคุณสมบัติ ของกรดผสมอยู่
อย่างนั้นเหรอ
มะนาวครับ
ส่วนฉันอัญชันค่ะ
อัญชัน
ผักผลไม้อื่นที่เป็นกรดหรือเบสล่ะ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้นะครับ 1. สับปะรด 2. ส้ม ที่เป็นกรดนะครับส่วน เบสได้แก่บรอกโคลีนะครับแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็สาหร่ายแล้วก็ผักขมชนิดอื่นๆที่เป็นเบส
อย่างนั้นเหรอ
ครับ
แล้วจะให้กินมะนาวได้ยังเนี่ย
ได้แล้วกินเลย
ถ้าอย่างนั้นกลับแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย